จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดตัวการประกวด Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya 2025 ภายใต้แนวคิด Timeless Elegance of Ayutthaya โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความงามศักยภาพและวัฒนธรรมของจังหวัดสู่เวทีระดับชาติและสากล การประกวดนี้เน้นการขับเคลื่อนสังคมผ่านพลังของผู้หญิงทั้ง 4 ด้านหลัก เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 โดยรอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ณ เซ็นทรัลอยุธยา ผู้ชนะจะได้รับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท พร้อมเปิดตัวแทนในจังหวัดไปประกวดในระดับประเทศ ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ Miss Universe ครั้งที่ 74 ด้วย
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ต่างคนต่างตื่นเต้นกันมากค่ะ มือใหม่ครั้งแรกนะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ จากภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ วันนี้ก็จัดงานที่จังหวัดอยุธยานะคะ ที่ The Wonder Blue ค่ะ ก็เป็น destination ใหม่นะคะ ที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่คนยังไม่ค่อยจะรู้จักค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนท้องถิ่นนะคะ โดยเราสองคนนะคะ ก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ
คอนเซปต์ครั้งนี้นะคะจะเป็น Timeless Elegance of Ayutthaya ค่ะ คือสวยด้วยฉลาดด้วย แล้วก็ empower ให้อยุธยาค่ะ ยกระดับให้อยุธยาไม่ใช่เป็นภาพจำเก่าๆนะคะ ต้องควบคู่ไปกับสมัยใหม่ไปด้วยกันค่ะ
อยากให้พกความมั่นใจมาเยอะๆเนาะแล้วก็เตรียมตัวเองมาให้เต็มร้อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเมื่อกี้คือ 8 ท่านเท่านั้นหลักจาก ตอนนี้ยังไม่ปิดรับสมัครด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบคิดไว้ว่าน่าจะถึงแบบ 20 คนเลย ใครที่พร้อมนะคะอกหักมาจากไหนนะคะ แม่ๆจะปลอบใจค่ะ
เดี๋ยวรับจบเองค่ะ ที่ตั้งใจตอนนี้ค่ะ เพราะว่ารอดามใจทุกคนค่ะ มาคว้ามงที่อยุธยานะคะ
ก็เปล่งประกายกันทุกคนนะคะ เห็นความ empowering ของทุกคน แล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของทุกคนค่ะ ก็หวังว่าใครที่พร้อมนะคะ แล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะปุ๋ยกับลูกตาลก็พร้อมจะผลักดันทุกคนนะคะ ไปสู่เวทีใหญ่แล้วก็เวทีระดับโลกค่ะก็จะบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะจากการที่เราแบบเพิ่งเข้ามาทำในวงการนี้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือปุ๋ยก็เป็นนางงามมาก่อน ทีนี้ก็จะเข้าใจค่ะ ในเบื้องหลังนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยออกหน้ากล้องแล้วตัวเองต้องรู้สึกยังไงแบกรับความกดดันยังไงนะคะ เราก็อยากจะดูแลนางงามของเราให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องแบบรู้สึกว่าบกพร่องหรือว่าจะมาเสียใจทีหลัง เพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งเดียวครั้งเดียวของเขาในชีวิตเนี่ยที่จะเป็นภาพจำของเขาไปตลอดชีวิตคือปุ๋ยรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงและพร้อมที่จะผลักดันไปสุดๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าอยากมาลงประกวดไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ขอให้พกใจมาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าปุ๋ยกับตานะคะ ยินดีจะช่วยน้องๆนะคะ ขับเคลื่อนน้องๆและ support น้องๆเต็มที่ค่ะ มาตัวเปล่าได้ค่ะ หน้าผมมาเดี๋ยวพีดีช่วยขย่มให้ค่ะ
จะเรียกว่ายังไงดี เรียกว่าทีมหลังบ้านเราแน่นแล้วกันค่ะ พร้อมที่จะ support น้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่า จะไม่เคยประกวดมาเลย หรือว่าจะประกวดมาแล้ว แต่ว่ายังอยากได้มงอีก ยังอยากต่อยอดความสำเร็จของตัวเองค่ะ จาก เข้าไปแล้ว top 10 หรือ top 5 top 20 top 77 หรือว่ามาจากไหนก็แล้วแต่ค่ะปุ๋ยกับตาลก็พร้อมจะผลักดันให้ไปสู่เวทีระดับประเทศให้ได้ค่ะ แล้วก็ไประดับโลกต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะคะ คือเราโชคดีมากค่ะที่เวทีของเรานะคะ ได้รับการร่วมมือสนับสนุนจากทาง3ภาคส่วนด้วยกันค่ะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนนะคะ ก็คือไปด้วยกันค่ะ โครงการโตไปด้วยกันนะคะ
ตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการนะคะ ก็จะเปิดถึงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ จริงๆ คืออยากจะเปิดแบบยาวๆไปเลยนะคะ แต่ว่าก็คนที่สมัครมาก่อนนะคะจะน้อยใจค่ะก็ปิดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะ ก็เรียนเชิญน้องๆนะคะ ทุกคนที่สนใจค่ะที่จะเข้าประกวดกับเรานะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าปุ๋ยกับตาลพร้อมที่จะดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดีค่ะ ก็เรียนเชิญมาสมัครได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็เก็บตัวนะคะวันที่ 19 20 21 ค่ะ ส่วน final ก็จะเป็นวันที่ 12 ที่เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ